วัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยง่ายๆค่ะ พี่น้องจะพามาทำกุ้งทอดกระเทียมนะคะมื้อนี้จะพามาทอดแบบสูตรดั้งเดิมของเราเลยค่ะพี่น้องนะคะ ทุกครั้งเนี่ยค่ะ กุ้งเราจะเอาไปนึ่งนะคะ เพื่อให้พี่น้องเห็นว่าบางเทื่อนะคะ เวลาทอดน้ำมันมันกระเด็นนะคะ พี่น้องพี่น้องสามารถเอาไปนึ่งแล้วก็ค่อยเอามาผัดใส่กับกระเทียมพริกไทยก็ได้นะคะ แต่วันนี้อยากจะทำสูตรที่เราทำประจำนะคะ พี่น้องนะคะทำตั้งแต่ดั้งเดิมเลยคือทอดกุ้งให้เหลืองก่อนค่ะพี่น้องนะคะและขั้นตอนในการทอดค่ะพี่น้องนะคะ กุ้งนะคะ มันจะมีฟองนะคะฟองของหัวมันกุ้งนะคะ พี่น้องนะคะ แต่ว่ามันกุ้งเฮาออกอยู่เลยพี่น้องนะคะ มันกุ้งให้เอาออกใส่ถ้วยไว้ไว้ไว้ผัดนะคะ พี่น้องแต่ว่าเวลาทอดเทิงสิกระเด็นแล้วก็เทิงมีน้ำมันกุ้งนะคะ พี่น้องมันสิยากแน่นิดนึงนะคะเดี๋ยวก็เลยจะทำให้ดูนิดนึงแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยมาผัดกันต่อเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป นี่ค่ะ กุ้งมันจะกระเด็นแบบนี้ได้พี่น้องเพราะว่าอันนี้คือเฮาเอามาทอดนะคะ แต่ว่าพี่น้องสามารถที่จะเลี่ยง เลี่ยงบ่ให้น้ำมันกระเด็นก็ได้ ให้เอาไปนึ่งคือเยาเคยเฮ็ดครั้งก่อนๆนะคะ พี่น้องแบบนั้นก็ได้คือกันค่ะนะคะ เอาละค่ะต้องปิดฝาไว้อย่างนี้เดี๋ยวเยาจะทอดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะพามาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ กุ้งก็บ่ค่อยสดดอกพี่น้องเพราะว่ามันเป็นกุ้งที่เพิ่นแช่น้ำแข็งมา นี่ค่ะ เอาละ เปิดไฟแห้งๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะทอดไปเรื่อยๆนะคะ ให้กุ้งสุกแล้วเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวจะพามาผัดกับกระเทียมพริกไทยต่อค่ะราคาพี่น้องหลังจากเย่าทอดกุ้งแล้วแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะมาผัดนะคะ ใส่กับกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ ส่วนมากกุ้งมันเยอะนะคะ พี่น้องเย่าจะแบ่งเฮ็ดสองครั้งนะคะ อันนี้ก็คือ กระเทียมพริกไทยรากผักชีของเยาค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันต่อค่ะ จากนั้นค่ะใส่น้ำมันลงไป นะคะ ผัดนะคะ ผัดสามเกลอให้หอมค่ะ แบ่งออกครึ่งหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ ค่ะที่สำคัญอยู่ตรงนี้เลยค่ะ พี่น้องนะคะ ความสิแสบบ่แสบอยู่ตรงนี้เลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้เหลืองหอมเลยค่ะ พอกระเทียมเราเริ่มหอมค่ะนะคะเหลืองเลยล่ะค่ะ พี่น้องเหลืองกรอบเลยค่ะ เอามันกุ้งแบ่งใส่ครึ่งหนึ่งค่ะนะคะ ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งไว้ใส่ถ้วยที่เหลือค่ะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นผัดให้หอมเลยค่ะ ให้แตกมัน นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้มันกุ้งเขาแตกมันเลยค่ะ นะคะ แล้วก็เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ เมนูนี้ค่ะพี่น้องเฮ็ดยามใดข้าวเบิดหม้อนะคะ มันจะออกหวานๆเค็มๆนัวๆนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ผัดเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ เอาแต่มันกุ้งนี่ผัดใส่กับข้าวนี่ก็แซ่บแล้วเด้พี่น้องนะคะ แต่ว่าเฮานี่สิใส่ลงไปในตัวกุ้งนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ส่วนมากนะคะ เมนูนี้นะคะ น้ำเขาจะไม่เยอะนะคะ แต่ว่าอยู่นี่เขาจะชอบน้ำ น้ำของน้ำพวกน้ำปูน้ำปลาอย่างซี้นะคะพี่น้องนะคะ ถ้าเราสิใส่แต่น้ำปลาลงไปมันก็จะเค็มนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ถ้าจะใส่เป็นน้ำมันก็จะมันเกินไปนะคะ ใส่น้ำเปล่า แล้วก็ผัดมันกุ้งให้เหลืองหอมจนแตกมันเลยค่ะ พอมันกุ้งเริ่มแตกมันค่ะ ทีนี้เราจะปรุงค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลนะคะ กุ้ง สิบสอง โตนะคะ จะแบ่งเทื่อละ สิบสอง โตค่ะ ใส่น้ำตาลไปประมาณช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา เมนูของเย้านี้มันจะออกเค็มๆหวานๆนะพี่น้องนะคะ ใส่น้ำปลาประมาณสองทัพพีพอค่ะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่ผงปรุงรส เพราะว่าเราจะไม่ใส่ชูรสค่ะ ใส่ผงปรุงรสเพิ่มความนัวค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นผัดให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำอีกนิดนึงค่ะ นี่แหละค่ะ ผัดให้มันกุ้งมันแตกเลยค่ะพี่น้อง ทีนี้เราจะชิมรสก่อน ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง โอเคค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ พระเอกของงานค่ะ กุ้ง กุ้งนี่จะบ่ค่อยสดปานใดได้พี่น้องนะคะ เพราะว่าซื้อมาแบบว่าที่เขานอกน้ำแข็งไว้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เออ อันนี้หัวขาดเบาค่ะ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ นี่นะคะ ก็ใส่น้ำกุ้งลงไปนะ หลังจากนั้นค่ะ เปิดไฟแรงๆค่ะนะคะ อันนี้คือสูตรดั้งเดิมที่เย้าเฮ็ดประจำนะคะ แต่ว่ายังมาเปลี่ยนใหม่ตอนที่หลังๆมานี่น้ำมันมันกระเด็นนะคะ กลัวเพื่อนๆเฮ็ดตามเรากระเด็นใส่แขนใส่ขา ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นนึ่งให้เบิ่งค่ะนะคะ แต่วันนี้เราเอาแบบสูตรดั้งเดิมค่ะนะคะ ผัดให้ น้ำมันกุ้งนะคะ แล้วก็กระเทียมพริกไทยเข้าไปในตัวกุ้ง ค่อยๆผัดก็ได้ค่ะพี่น้อง ย้านเละ แต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าบ่บ่มีปัญหากับการเละบ่เละนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยสูตรเดียวง่ายๆค่ะพี่น้องนะคะ ตักเสิร์ฟใส่จานโรยด้วยต้นผักชีนะคะพี่น้อง ส่ำนี้ก็เอาแล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นไว้ก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเฮ็ดที่เหลือค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ เมนูง่ายๆนะคะพี่น้อง เฮ็ดง่ายอยู่ดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันสิกระเด็นกระดอนแหน่เทื่อนึงนะคะพี่น้องนะคะ รสชาติจะออกหวานเค็มนัวค่ะพี่น้องนะคะ กระเทียมพริกไทยเข้มข้นถึงใจเลยค่ะพี่น้อง เมนูกินข้าวเบิดหม้อนะคะ มื้อนี้เยาซื้อมากุ้งก็บ่ค่อยสดนะคะพี่น้อง เฮ็ดแบ่งเฮ็ดสองเทื่อนะคะ โรยด้วยผักชีหอมๆค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เอาอยู่ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องนะคะ มาค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยง่ายๆแต่อร่อยค่ะ